พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าภิกขุทั้งหลาย เปรียบเหมือนเรือนสองหลังมีประตูตรงกัน บุรุษผู้มีตาดียืนอยู่ระหว่างกลางเรือนสองหลังนั้น พึงเห็นมนุษย์กำลังเข้าเรือนบ้างกำลังออกจากเรือนบ้าง กำลังเดินมาบ้างกำลังเดินไปบ้างฉันใด ภิกขุทั้งหลายข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน เราย่อมมองเห็นหมู่สัตว์กำลังจุติ กำลังอุบัติ เลวประณีต มีผิวพรรณดีมีผิวพรรณทราม ได้ดีตกยาก ด้วยทิพยจักขุอันบริสุทธิ์ ล่วงจักขุของมนุษย์ ย่อมทราบชัดซึ่งหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรมได้ว่า สัตว์ผู้กำลังเป็นอยู่เหล่านี้ประกอบด้วยกายสุจริต วจีสุจริตมโนสุจริต ไม่ติเตียนพระอริยะ เป็นสัมมาทิฏฐิ เชื่อมั่นในกรรมด้วยอำนาจสัมมาทิฏฐิ เมื่อตายไปแล้วเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ก็มี สัตว์ผู้กำลังเป็นอยู่เหล่านี้ประกอบด้วยกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริต ไม่ติเตียนพระอริยะ เป็นสัมมาทิฏฐิ เชื่อมั่นกรรมด้วยอำนาจสัมมาทิฏฐิ เมื่อตายไปแล้วบังเกิดในหมู่มนุษย์ก็มี สัตว์ผู้กำลังเป็นอยู่เหล่านี้ประกอบด้วยกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ติเตียนพระอริยะ เป็นมิจฉาทิฏฐิ เชื่อมั่นกรรมด้วยอำนาจมิจฉาทิฏฐิ เมื่อตายไปแล้วเข้าถึงเปรตวิสัยก็มี สัตว์ผู้กำลังเป็นอยู่เหล่านี้ประกอบด้วยกายทุจริต วจีทุจริตมโนทุจริต ติเตียนพระอริยะ เป็นมิจฉาทิฏฐิ เชื่อมั่นกรรมด้วยอำนาจมิจฉาทิฏฐิ เมื่อตายไปแล้วเข้าถึงกำเนิดเดรัจฉานก็มี สัตว์ผู้กำลังเป็นอยู่เหล่านี้ประกอบด้วยกายทุจริตวจีทุจริต มโนทุจริต ติเตียนพระอริยะ เป็นมิจฉาทิฏฐิ เชื่อมั่นกรรมด้วยอำนาจมิจฉาทิฏฐิ เมื่อตายไปแล้วเข้าถึงอบายทุคติ วินิบาตนรกก็มี ภิกขุทั้งหลายเหล่านายนิรยบาลจะจับสัตว์นั้นที่ส่วนต่างๆของแขนไป แสดงแก่พระยายมว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าแต่พระองค์ บุรุษนี้ไม่ปฏิบัติชอบในมารดา ไม่ปฏิบัติชอบในสมณะ ไม่ปฏิบัติชอบในพราหมณ์ไม่อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในสกุล ขอพระองค์จงลงอาชญาแก่บุรุษนี้เถิด ภิกขุทั้งหลาย พระยายมจะปลอบโยนเอาอกเอาใจไต่ถามถึงเทวทูตที่หนึ่งกษัตริย์นั้นว่า พ่อมหาจำเริญ ท่านไม่ได้เห็นเทวทูตที่หนึ่งปรากฏในหมู่มนุษย์หรือ สัตว์นั้นทูลอย่างนี้ว่า ข้าพเจ้าไม่เห็นเลยเจ้าข้า พระยายมถามอย่างนี้ว่า พ่อมหาจำเริญ ท่านไม่ได้เห็นเด็กแดงๆยังอ่อนนอนหงาย เปื้อนมูดคูดของตนอยู่ในหมู่มนุษย์หรือ สัตว์นั้นทูลอย่างนี้ว่า เห็นเจ้าข้า พระยายมถามอย่างนี้ว่า พ่อมหาจำเริญท่านนั้นเมื่อรู้ความมีสติเป็นผู้ใหญ่แล้ว ได้มีความคิดดังนี้บ้างไหมว่า แม้ตัวเราแลก็มีความเกิดเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความเกิดไปได้ ควรที่เราจะทำความดีทางกายทางวาจาและทางใจ สัตว์นั้นทูลอย่างนี้ว่า ข้าพเจ้าไม่อาจเจ้าข้า มัวประมาทเสียเจ้าข้า พระยายมกล่าวอย่างนี้ว่า พ่อมหาจำเริญ ท่านไม่ได้ทำความดีทางกาย ทางวาจาและทางใจไว้ เพราะมัวประมาทเสีย ดังนั้นเหล่านายนิรยบาลจักลงโทษด้วยอาการที่ท่านประมาทแล้ว ก็บาปกรรมนี้นั่นแหละ ไม่ใช่มารดาทำให้ท่าน ไม่ใช่บิดาทำให้ท่าน ไม่ใช่พี่น้องชายทำให้ท่าน ไม่ใช่พี่น้องหญิงทำให้ท่าน ไม่ใช่มิตรอมาตย์ทำให้ท่าน ไม่ใช่ญาติสาโลหิตทำให้ท่าน ไม่ใช่สมณะและพราหมณ์ทำให้ท่าน ไม่ใช่เทวดาทำให้ท่าน ตัวท่านเองทำเข้าไว้ ท่านเท่านั้นจักเสวยวิบาก กรรม จะเสวยวิบากของบาปกรรมนี้ ภิกขุทั้งหลาย พระยายมครั้นปลอบโยนเอาอกเอาใจไต่ถามถึงเทวทูตที่หนึ่ง กษัตริย์นั้นแล้ว จึงปลอบโยนเอาอกเอาใจไต่ถามถึงเทวทูตที่สองว่า พ่อมหาจำเริญ ท่านไม่ได้เห็นเทวทูตที่สองปรากฏในหมู่มนุษย์หรือ สัตว์นั้นทูลอย่างนี้ว่า ข้าพเจ้าไม่เห็นเลยเจ้าข้า พระยายมถามอย่างนี้ว่าพ่อมหาจำเริญ ท่านไม่ได้เห็นหญิงหรือชาย มีอายุแปดสิบปีเก้าสิบปีหรือร้อยปี นับแต่เกิดมา เป็นผู้ชราซี่โครงคดหลังงอถือไม้เท้า งกเงินเดินไปกระสับกระส่าย ล่วงวัยหนุ่มสาว ฟันหักผมงอก หนังเหี่ยวย่นศีรษะล้านผิวตกกระในหมู่มนุษย์หรือ สัตว์นั้นทูลอย่างนี้ว่า เห็นเจ้าข้า พระยายมถามอย่างนี้ว่า พ่อมหาจำเริญ ท่านนั้น รู้ความมีสติ เป็นผู้ใหญ่แล้ว ได้มีความดำริดังนี้บ้างไหมว่า แม้ตัวเราแล ก็มีความแก่เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ ควรที่เราจะทำความดีทางกายทางวาจาและทางใจ สัตว์นั้นทูลอย่างนี้ว่า ข้าพเจ้าไม่อาจเจ้าข้า มัวประมาทเสียเจ้าข้า พระยายมกล่าวอย่างนี้ว่า พ่อมหาจำเริญ ท่านไม่ได้ทำความทำดีทางกาย ทางวาจาและทางใจไว้ เพราะมัวประมาทเสีย ดังนั้น เหล่านายนิรยบาลจักลงโทษ โดยอาการที่ท่านประมาทแล้ว ก็บาปกรรมนี้นั่นแหละ ไม่ใช่มารดาทำให้ท่าน ไม่ใช่บิดาทำให้ท่าน ไม่ใช่พี่น้องชายทำให้ท่าน ไม่ใช่พี่น้องหญิงทำให้ท่าน ไม่ใช่มิตรอมาตย์ทำให้ท่าน ไม่ใช่ญาติสาโลหิตทำให้ท่าน ไม่ใช่สมณะและพราหมณ์ทำให้ท่าน ไม่ใช่เทวดาทำให้ท่าน ตัวท่านเองทำเข้าไว้ ท่านเท่านั้นจักเสวยวิบากของบาปกรรมนี้ ภิกขุทั้งหลาย พระยายมครั้นปลอบโยนเอาอกเอาใจไต่ถามถึงเทวทูตที่สอง กษัตริย์นั้นแล้ว จึงปลอบโยนเอาอกเอาใจไต่ถามถึงเทวทูตที่สามว่า พ่อมหาจำเริญ ท่านไม่ได้เห็นเทวทูตที่สามปรากฏในหมู่มนุษย์หรือ สัตว์นั้นทูลอย่างนี้ว่า ข้าพเจ้าไม่เห็นเลยเจ้าข้า พระยายมถามอย่างนี้ว่า พ่อมหาจำเริญ ท่านไม่ได้เห็นหญิงหรือชาย ผู้ป่วยทนทุกข์เป็นไข้หนัก นอนเปื้อนมูดคูดของตน มีคนอื่นคอยพยุงลุกพยุงเดินในหมู่มนุษย์หรือ สัตว์นั้นทูลอย่างนี้ว่าเห็นเจ้าข้า พระยายมถามอย่างนี้ว่า พ่อมหาจำเริญ ท่านนั้นเมื่อรู้ความ มีสติเป็นผู้ใหญ่แล้ว ได้มีความคิดดังนี้บ้างไหมว่า แม้ตัวเราแลก็มีความเจ็บป่วยเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความเจ็บป่วยไปได้ ควรที่เราจะทำความดีทางกายทางวาจาและทางใจ สัตว์นั้นทูลอย่างนี้ว่า ข้าพเจ้าไม่อาจเจ้าข้า มัวประมาทเสียเจ้าข้า พระยายมกล่าวอย่างนี้ว่า พ่อมหาจำเริญ ท่านไม่ได้ทำความดีทางกายทางวาจาและทางใจไว้ เพราะมัวประมาทเสีย ดังนั้นเหล่านายนิรยบาล จักลงโทษโดยอาการที่ท่านประมาทแล้ว ก็บาปกรรมนี้นั่นแหละไม่ใช่มารดาทำให้ท่าน ไม่ใช่บิดาทำให้ท่าน ไม่ใช่พี่น้องชายทำให้ท่าน ไม่ใช่พี่น้องหญิงทำให้ท่าน ไม่ใช่มิตรอมาตย์ทำให้ท่าน ไม่ใช่ญาติสาโลหิตทำให้ท่าน ไม่ใช่สมณะและพราหมณ์ทำให้ท่าน ไม่ใช่เทวดาทำให้ท่าน ตัวท่านเองทำเข้าไว้ ท่านเท่านั้นจักเสวยวิบากของบาปกรรมนี้ ภิกขุทั้งหลาย พระยายมครั้นปลอบโยนเอาอกเอาใจไต่ถามถึงเทวทูตที่สามกษัตริย์นั้นแล้ว จึงปลอบโยนเอาอกเอาใจไต่ถามถึงเทวทูตที่สี่ว่า พ่อมหาจำเริญ ท่านไม่ได้เห็นเทวทูตที่สี่ปรากฏในหมู่มนุษย์หรือ สัตว์นั้นทูลอย่างนี้ว่าข้าพเจ้าไม่เห็นเลยเจ้าข้า พระยายมถามอย่างนี้ว่า พ่อมหาจำเริญ ท่านไม่ได้เห็นพระราชาทั้งหลายในหมู่มนุษย์จับโจรประพฤติผิดมาแล้ว สั่งลงกรรมกรต่างชนิดบ้างหรือคือ โบยด้วยแส้บ้าง สัตว์นั้นทูลอย่างนี้ว่าเห็นเจ้าข้า พระยายมถามอย่างนี้ว่า พ่อมหาจำเริญ ท่านนั้นเมื่อรู้ความมีสติเป็นผู้ใหญ่แล้ว ได้มีความคิดดังนี้บ้างไหมว่า จำเริญละ เป็นอันว่าสัตว์ที่ทำกรรมอันเป็นบาปไว้นั้น ย่อมถูกลงกรรมกรต่างชนิดเห็นปานนี้ในปัจจุบัน จะป่วยกล่าวไปยายถึงชาติหน้า ควรที่เราจะทำความดีทางกายทางวาจาและทางใจ สัตว์นั้นทูลอย่างนี้ว่าข้าพเจ้าไม่อาจเจ้าข้า มัวประมาทเสียเจ้าข้า พระยายมกล่าวอย่างนี้ว่าพ่อมหาจำเริญ ท่านไม่ได้ทำความดีทางกายทางวาจาและทางใจไว้ เพราะมัวประมาทเสีย ดังนั้นเหล่านายนิรยาบาล จักลงโทษท่าน โดยอาการที่ท่านประมาทแล้ว ก็บาปกรรมนี้นั่นแลไม่ใช่มารดาทำให้ท่าน ไม่ใช่บิดาทำให้ท่าน ไม่ใช่พี่น้องชายทำให้ท่าน ไม่ใช่พี่น้องหญิงทำให้ท่าน ไม่ใช่มิตรอมาตย์ทำให้ท่าน ไม่ใช่ญาติสาโลหิตทำให้ท่าน ไม่ใช่สมณะและพราหมณ์ทำให้ท่าน ไม่ใช่เทวดาทำให้ท่าน ตัวท่านเองทำเข้าไว้ ท่านเท่านั้นจักเสวยวิบากของบาปกรรมนี้ ภิกขุทั้งหลาย พระยายมครั้นปลอบโยนเอาอกเอาใจไต่ถามถึงเทวทูตที่สี่กับสัตว์นั้นแล้ว จึงปลอบโยนเอาอกเอาใจไต่ถามถึงเทวทูตที่ห้าว่า พ่อมหาจำเริญ ท่านไม่ได้เห็นเทวทูตที่ห้าปรากฏในหมู่มนุษย์หรือ สัตว์นั้นทูลอย่างนี้ว่า ข้าพเจ้าไม่เห็นเลยเจ้าข้า พระยายมถามอย่างนี้ว่าพ่อมหาจำเริญ ท่านไม่ได้เห็นหญิงหรือชายที่ตายแล้ววันหนึ่งหรือสองวัน หรือสามวันขึ้นพองเขียวช้ำ มีน้ำเหลืองเยิ้มในหมู่มนุษย์หรือ สัตว์นั้นทูลอย่างนี้ว่าเห็นเจ้าข้า พระยายมถามอย่างนี้ว่าพ่อมหาจำเริญท่านนั้น เมื่อรู้ความมีสติเป็นผู้ใหญ่แล้ว ได้มีความคิดดังนี้บ้างไหมว่า แม้ตัวเราแลก็มีความตายเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ ควรที่เราจะทำความดีทางกายทางวาจาและทางใจ สัตว์นั้นทูลอย่างนี้ว่าข้าพเจ้าไม่อาจเจ้าข้า มัวประมาทเสียเจ้าข้า พระยายมกล่าวอย่างนี้ว่า พ่อมหาจำเริญ ท่านไม่ได้ทำความดีทางกายทางวาจาและทางใจไว้ เพราะมัวประมาทเสีย ดังนั้น เหล่านายนิรยาบาลจักลงโทษโดยอาการที่ท่านประมาทแล้ว ก็บาปกรรมนี้นั่นแลไม่ใช่มารดาทำให้ท่าน ไม่ใช่บิดาทำให้ท่าน ไม่ใช่พี่น้องชายทำให้ท่าน ไม่ใช่พี่น้องหญิงทำให้ท่าน ไม่ใช่มิตรอมาตย์ทำให้ท่าน ไม่ใช่ญาติสาโลหิตทำให้ท่าน ไม่ใช่สมณะและพราหมณ์ทำให้ท่าน ไม่ใช่เทวดาทำให้ท่าน ตัวท่านเองทำเข้าไว้ ท่านเท่านั้นจักเสวยวิบากของบาปกรรมนี้ ภิกขุทั้งหลายพระยาโยมครั้นปลอบโยนเอาอกเอาใจไต่ถาม ถึงเทวทูตที่ห้ากษัตริย์นั้นแล้ว ก็ทรงนิ่งอยู่ เทวทูตห้าอย่างของเราเมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์นะ เคยเห็นคนเกิดเด็กๆเกิดมาบ้างหรือไม่ เคยเห็นคนที่มีความแก่ เคยเห็นคนที่มีความเจ็บ เคยเห็นคนที่เป็นโจรถูกพระราชาจับไปลงโทษบ้างหรือไม่ และเคยเห็นคนที่เขา ตายไปบ้างหรือไม่ <coughs> เห็นแล้วได้น้อมนำใส่ใจตนเองหรือไม่ว่า แม้ตัวเราเองก็ไม่พ้นจากความเกิดความแก่ความเจ็บ ความตายหรือการถูกลงโทษ ควรที่เราจะทำความดีทางกายทางวาจาแล้วก็ทางใจไว้ หากเราไม่ไม่ได้ทำ ก็ต้องเสวยวิบากของบาปกรรมที่เราทำไว้ ไม่ใช่มีมารดาบิดาทำให้ไม่ใช่พี่น้องชายพี่น้องหญิง ไม่ใช่สมณพราหมณ์ทำให้ไม่ใช่เทวดา <coughs> สมณพราหมณ์ทำให้ ตัวเราเองเป็นผู้ทำก็จะต้องได้รับผลของวิบากกรรมนั้น ภิกขุทั้งหลายเหล่านิรยบาลจักให้สัตว์นั้น <coughs> กระทำเหตุชื่อการจำห้าประการคือ ตรึงตะปูเหล็กแดงที่มือข้างที่หนึ่ง ข้างที่สองที่เท้าข้างที่หนึ่งข้างที่สอง และที่ทรวงอกตรงกลาง สัตว์นั้นจะเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบ อยู่ในนรกนั้นและยังไม่ตายตราบเท่าบาปกรรมยังไม่สิ้นสุด ภิกขุทั้งหลายเหล่านิรยบาลจะจับสัตว์นั้น ขึงพืชแล้วเอาผึ่งถาก ภิกขุทั้งหลายเหล่านิรยบาลจักจับสัตว์นั้นเอาเท้าขึ้นข้างบนแล้วเอาหัวลงข้างล่างแล้วถากด้วยพร้า เหล่านิรยบาลจักเอาสัตว์นั้นเทียมรถแล้วให้วิ่งกลับไปกลับมาบนแผ่นดิน ที่มีไฟติดทั่วลุกโพลงโชติช่วง เหล่านิรยบาลจักให้สัตว์นั้นปีนขึ้นปีนลงซึ่งภูเขา ถ่านเพลิงลูกใหญ่มีไฟติดทั่ว ลุกโพลงโชติช่วง เหล่านิรยบาลจักจับสัตว์นั้นเอาเท้าขึ้นข้างบนเอาหัวลงข้างล่าง แล้วพุ่งไปในหม้อทองแดงที่มีไฟติดทั่วลุกโพลงโชติช่วง สัตว์นั้นจะเดือดพล่านเป็นฟองอยู่ในหม้อทองแดงนั้น เขาเมื่อเดือดพล่านเดือดเมื่อเดือดเป็นฟองอยู่จักพล่านขึ้นข้างบนครั้งหนึ่งบ้าง พล่านลงข้างล่างบ้างครั้งหนึ่งบ้าง พล่านไปด้านขวางครั้งหนึ่งบ้าง จักเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบ อยู่ในหม้อทองแดงนั้น และยังไม่ตายตราบเท่าบาปกรรมยังไม่สิ้นสุด ภิกขุทั้งหลายเหล่านายนิรยบาลจักโยนสัตว์นั้นเข้าไปในมหานรก ก็มหานรกนั้นแลมีสี่มุมสี่ประตูแบ่งไว้ โดยส่วนเท่ากัน มีกำแพงเหล็กล้อมรอบครอบไว้ด้วยแผ่นเหล็ก พื้นของมหานรกนั้นเต็มไปด้วยเหล็กลุกโพลง แผ่ไปตลอดร้อยโยชน์รอบด้านตั้งอยู่ทุกเมื่อ ภิกขุทั้งหลาย และมหานรกนั้นจะมีเปลวไฟพลุกจากฝาด้านหน้าจดฝาด้านหลัง พุ่งจากฝาด้านหลังจดฝาด้านหน้า พุ่งจากฝาด้านเหนือจดฝาด้านใต้ พลุกจากฝาด้านใต้จดฝาด้านเหนือ พลุกขึ้นจากพุ่งขึ้นจากข้างล่างจดข้างบน พุ่งจากข้างบนจดข้างล่าง สัตว์นั้นจะเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้า เจ็บแสบ ในอยู่ในมหานรกนั้น และยังไม่ตายตราบเท่าบาปกรรมยังไม่สิ้นสุด ภิกขุทั้งหลาย ย่อมมีสมัยที่ในบางครั้งบางคราวโดยล่วงระยะกาลนาน ประตูด้านหน้าของมหานรกเปิด ประตูด้านหลังของมหานรกเปิด ประตูด้านเหนือเปิดประตูด้านใต้เปิด สัตว์นั้นจะรีบวิ่งไปยังประตูนั้นโดยเร็ว และย่อมถูกไฟไหม้ผิว ไหม้หนังไหม้เนื้อ ไหม้เอ็น แม้กระดูกทั้งหลายก็เป็นควันตลบ แต่อวัยวะที่สัตว์นั้นยกขึ้นแล้วจะกลับคืนรูปเดิมทันที และในขณะที่สัตว์นั้นใกล้จะถึงประตูประตูนั้นจะปิด สัตว์นั้นย่อมเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบ อยู่ในมหานรกนั้นและยังไม่ตายตราบเท่าบาปกรรมนั้นยังไม่สิ้นสุด ภิกขุทั้งหลายย่อมมีสมัยที่ในบางครั้งบางคราว โดยล่วงระยะกาลนาน ประตูด้านหน้าของมหานรกนั้นเปิด สัตว์นั้นจะรีบวิ่งไปยังประตูนั้นโดยเร็ว และย่อมถูกไฟไหม้ผิวไหม้ ไหม้หนังไหม้เนื้อไหม้เอ็นแม้กระดูกทั้งหลายก็เป็นควันตลบ แต่อวัยวะที่สัตว์นั้นยกขึ้นแล้วจะกลับคืนรูปเดิมทันที สัตว์นั้นจะออกทางประตูนั้นได้ แต่ว่ามหานรกนั้นแล มีนรกเต็มด้วยคูถใหญ่ประกอบอยู่รอบด้าน สัตว์นั้นจะตกลงในนรกคูถนั้น และในนรกคูถนั้นแล มีหมู่สัตว์ปากดังเข็ม คอยเชือดเฉือนผิวแล้วเชือดเฉือนหนัง แล้วเชือดเฉือนเนื้อ แล้วเชือดเฉือนเอ็น แล้วเชือดเฉือนกระดูก แล้วกินเยื่อในกระดูก สัตว์นั้นย่อมเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้า เจ็บแสบ อยู่ในนรกคูถนั้น และยังไม่ตายตราบเท่าบาปกรรมนั้นยังไม่สิ้นสุด ภิกขุทั้งหลาย และนรกคูดนั้นมีนรกเต็มด้วยเถ้ารึงใหญ่ ประกอบอยู่รอบด้าน สัตว์นั้นจะตกไปในนรกเถ้ารึงนั้น สัตว์นั้นย่อมเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้า เจ็บแสบ อยู่ในนรกเถ้ารึงนั้น และยังไม่ตาย ตราบเท่าบาปกรรมนั้นยังไม่สิ้นสุด ภิกขุทั้งหลายและนรกเถ้ารึงนั้นมีป่างิ้วใหญ่ประกอบอยู่รอบด้าน ต้นสูงชะลูดขึ้นไปโยชน์หนึ่ง มีหนามยาวสิบหกองคุลี มีไฟติดทั่วลุกโพลง โชติช่วง เหล่านายนิยบาลจะบังคับให้สัตว์นั้นขึ้นขึ้นลงลง ที่ต้นงิ้วนั้น สัตว์นั้นย่อมเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้า เจ็บแสบ อยู่ที่ต้นงิ้วนั้น และยังไม่ตายตราบเท่าบาปกรรมนั้นยังไม่สิ้นสุด ภิกขุทั้งหลาย ป่างิ้วนั้นมีต้นไม้ใบเป็นดาบใหญ่ประกอบอยู่รอบด้าน สัตว์นั้นจะเข้าไปในป่านั้น จะถูกใบไม้ที่เป็นลมพัด ตัดมือบ้าง ตัดเท้าบ้าง ตัดทั้งมือและเท้าบ้าง และตัดใบหูบ้าง ตัดจมูก ตัดทั้งใบหูและจมูกบ้าง สัตว์นั้นย่อมเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้า เจ็บแสบ อยู่ที่ป่าต้นไม้มีใบเป็นดาบนั้น และยังไม่ตายตราบเท่าบาปกรรมนั้นยังไม่สิ้นสุด ภิกขุทั้งหลาย ป่าต้นไม้มีใบเป็นดาบนั้น มีแม่น้ำใหญ่ น้ำเป็นด่างประกอบอยู่รอบด้าน สัตว์นั้นจะตกลงไปในแม่น้ำนั้น จะลอยอยู่ในแม่น้ำนั้น ตามกระแสบ้าง ทวนกระแสบ้าง ทั้งตามและทวนกระแสบ้าง สัตว์นั้นย่อมเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้า เจ็บแสบ อยู่ในแม่น้ำนั้น และยังไม่ตายตราบเท่าบาปกรรมนั้นยังไม่สิ้นสุด ภิกขุทั้งหลาย เหล่านายนิรยบาลพากันเอาเบ็ดเกี่ยวสัตว์นั้นขึ้นวางบนบก แล้วกล่าวอย่างนี้ว่า พ่อมหาจำเริญ เจ้าต้องการอะไร สัตว์นั้นบอกอย่างนี้ว่า ข้าพเจ้าหิว เจ้าข้า เหล่านายนิรยบาลจึงเอาขอเหล็กร้อนมีไฟติดทั่วลุกโพลงโชติช่วง เปิดปากแล้วเอาก้อนโลหะร้อนมีไฟติดทั่วลุกโพลงโชติช่วงเข้าไปในปาก ก้อนโลหะนั้นจะไหม้ริมฝีปากบ้าง ไหม้ปากบ้าง ไหม้คอบ้าง ไหม้ท้องบ้างของสัตว์นั้น และพาเอาไส้ใหญ่บ้าง ไส้น้อยบ้างออกมาทางส่วนเบื้องล่าง สัตว์นั้นย่อมเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบอยู่ณที่นั้น และยังไม่ตายตราบเท่าบาปกรรมนั้นยังไม่สิ้นสุด ภิกขุทั้งหลาย เหล่านายนิรยบาลกล่าวกับสัตว์นั้นอย่างนี้ว่า พ่อมหาจำเริญเจ้าต้องการอะไร สัตว์นั้นบอกอย่างนี้ว่า ข้าพเจ้าระหายเจ้าข้า เหล่านายนิรยบาลจึงเอาขอเหล็กร้อนมีไฟติดทั่ว ลุกโพลงโชติช่วง เปิดปาก แล้วเอาน้ำทองแดงร้อนมีไฟติดทั่ว ลุกโพลงโชติช่วง กรอกเข้าไปในปาก น้ำทองแดงนั้นจะไหม้ริมฝีปากบ้าง ไหม้ปากบ้าง ไหม้คอบ้าง ไหม้ท้องบ้างของสัตว์นั้น แล้วพาเอาสัตว์ใหญ่ไส้ใหญ่บ้าง ไส้น้อยบ้างออกมาทางส่วนเบื้องล่าง สัตว์นั้นย่อมเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบอยู่ณที่นั้น และยังไม่ตาย ตราบเท่าบาปกรรมนั้นยังไม่สิ้นสุด ภิกขุทั้งหลาย เหล่านายนิรยบาลจักโยนสัตว์นั้นเข้าไปในมหานรกอีก ภิกขุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแล้ว พระยายมได้มีความดำริอย่างนี้ว่า พระเจ้าพระคุณเอ๋ย เป็นอันว่าเหล่าสัตว์ที่ทำกรรมอันเป็นบาปไว้ในโลก ย่อมถูกนายนิรยบาลลงกรรมกรต่างชนิดเห็นปานนี้ โอหนอ ขอเราพึงได้ความเป็นมนุษย์ ขอตถาคต อรหันตสัมมาสัมพุทธะ พึงเสด็จอุบัติขึ้นในโลก ขอเราพึงได้นั่งใกล้พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ขอพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น พึงทรงแสดงธรรมแก่เรา และขอเราพึงรู้ทั่วถึงธรรมของพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นเถิด ภิกขุทั้งหลาย ก็เรื่องนั้นเราไม่ได้ฟังต่อสมณะหรือพราหมณ์อื่นๆแล้วจึงบอก ก็แลเราบอกเรื่องที่รู้เอง เห็นเอง ปรากฏเองเท่านั้น